สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำเมนูรอบดึกกันนะคะ ที่เป็นเมนูที่แบบว่าประจำตระกูลเลยก็ว่าได้นะคะ นั่นก็คือ ขนมจีนนะคะ รอบดึกรอบดึกนะคะก็อันนี้ก็คือเตรียมวัตถุดิบไปแล้วเรียบร้อยนะคะนี่คือทอดปลาทูไว้แล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ต้มตีนไก่นะคะอันนี้คือต้มตีนไก่ไว้รอเลยนะคะ เพื่อที่จะให้มันได้ เขาเรียกว่าอะไรให้มันได้อ่อนนะคะให้มันได้บ่ได้หยาบบ่ได้แข็งนะคะให้มันได้ทีนั่นเองต่อไปนะคะ เราตำพริกเสร็จนะคะ เราก็มาตำพวกหัวหอมนะคะ หัวหอมกระเทียมกระชายนะคะ แล้วก็ ตำให้มันละเอียดเลยนะคะตำให้มันละเอียดเลย เพื่อที่จะเอาไปใส่ในหม้อที่เรากำลังต้มขาไก่ตีนไก่อยู่นั่นเองนะคะ ทุกคน เราจะมาเริ่มตำกันแล้วนะคะ รับประกันความแซ่บนะคะ ใครที่ต้องการ อยากทานนะคะ ไม่แพงนะคะ ทุกคนเป็นวัตถุดิบที่แบบอยู่ในบ้านนั่นเอง เรามาโขลกกันเลยนะคะ โขลกเครื่องกัน ไม่มีอะไรมากนะจ๊ะ